ก่อนที่จะเริ่มคลิปนะครับผมขออนุญาตแจกของรางวัลให้สมาชิกก่อนนะครับก็คือคุณนายลาซันย่านะครับคุณนายลาซันย่าเนี่ยจะได้กางเกงนะครับ LA Slaker ไปนะครับและด้วยความที่คุณนายลาซันย่าเนี่ยชอบมาแจกสมาชิก หมายถึงว่าซื้อสมาชิกให้คนอื่นด้วยเนี่ยผมก็เลยจะให้เสื้อตัวเซนเตอร์ไปด้วยนะครับอันนี้คือคนเดียวให้ 2 อันเลยนะยังไงติดต่อมาที่เพจ NB Time ได้เลยนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัพเดท NBA เป็นยังไงเป็นไง <laughs> ผมบอกแล้วผมไม่ใช่ราชาคำสาปผมเชื่อใครมันไม่ได้มาแพ้หมอจะมาสวนเสริญอะไร ผมเนี่ยเตรียมเสื้อของ Dallas Mavericks มาตั้งนานแล้วครับ แล้วผมรู้ยังไงคลิปเปอร์ยังไงก็ต้องแพ้อย่างแน่นอน จริงเหรอวะ คือผมมาเสียดายคลิปเปอร์มากเลยครับที่มาแพ้ในวันนี้คือมันแพ้แบบหมดรูปเกินไป แล้วก็ต้องใช้คำว่าเสียหมาเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าแต่ละคนอยู่ในทีมมันเป็นซูเปอร์สตาร์ไม่ว่าจะเป็นเจมส์ฮาร์เดนพอลจอร์จรัสเซลเวสต์บรูกแต่ละคนวันนี้คือเล่นไม่ต่างอะไรจาก role player เลยครับ พอลจอร์จยิง 18 ลง 6 เจมส์ฮาร์เดนยิง 16 ลง 5 รัสเซลเวสต์บรูกยิง 7 ลง 2 คือรัสเซลเวสต์บรูกนี่คืออันนี้เดี๋ยวพอลจอร์จกับเจมส์ฮาร์เดนเดี๋ยวว่ากันนะครับแต่ว่าเอารัสเซลเวสต์บรูกก่อนรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยคือผมไม่เข้าใจว่ารัสเซลเวสต์บรูกจะรีบเล่นทำไม คือถ้าท่านผู้ชมได้มีโอกาสดูเมื่อเช้านี้นะครับรัสเซลเวสต์บรูกในตอนแรกลงเล่นประมาณ 3 นาทีแรกอะรัสเซลเวสต์บรูกไม่มีแต้มเลยครับยิง 3 ลง 0 เสร็จปุ๊บโค้ชไทโรลูก็บอกอ๋อไปนั่งพักไปนั่งพักไปนั่งพัก แล้วพอผ่านไปสักพักหนึ่งประมาณช่วง quarter 3มั้งรัสเซลเวสต์บรูกได้มีโอกาสลงมาเล่นอีกครั้งหนึ่งครับแล้วเขาก็ทำได้ run 5 แต้มติดให้กับทีมเฮ้ยใจมันเริ่มมาว่ะแต่ว่าทุกแต้มที่ทำได้โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดจากการที่ตัวเขาวิ่งแบบ cut เอาบอลแล้วก็เล่นเป็นจังหวะที่2นี่หว่าให้คนอื่นถือบอลแล้วตัวเองวิ่งมาทำแต้มเลยเป็นแบบนี้แต่พอทำแต้มลงอยู่ดีรัสเซลเวสต์บรูกโชว์ heat check โชว์ความมั่นใจถือบอลมาลากเล่นเองคือแบบ โถเพื่อนทำไมไม่เล่นแบบเดิมทำไมไม่เล่นจังหวะแบบเดิมไปเรื่อยๆอันนี้คือผมแบบไม่ทราบจริง ๆ คืออยากจะรู้ใครมีความคิดเห็นที่แตกต่างช่วยบอกผมหน่อย ผมรู้สึกว่ารัสเซลเวสต์บรูกเล่นได้ และสิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดที่สุดเลยก็คือตอนที่รัสเซลเวสต์บรูกอยู่ในสนามนะครับมิติในการยิงวงนอกของทีมคลิปเปอร์น่ะมันหายไปหนึ่งจุดเลย ก็คือตัวรัสเซลเวสต์บรูกคือแบบเขาปล่อยให้ยิงเลย แล้วมันเน้นป้องกันข้างในแทน ในขณะที่คนที่ยิง 3 คะแนนแม่นๆของทีมนะครับเจมส์ฮาร์เดนยิง 6 ครั้งไม่ลงสักลูกพอลจอร์จยิง 10 ครั้งลงไป2เนี่ยคือหนักอะผมแบบเชื่อการไม่มีคาวายนี่มันหนักขนาดนี้เหรอวะแต่ว่าทีม LA คลิปเปอร์ก็มีผู้เล่นที่ขึ้นชื่อว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ถึง 2 คนนะครับทั้งเจมส์ฮาร์เดนแล้วก็ทั้งพอลจอร์จตัวรัสเซลเวสต์บรูกอะอันนี้คือผมแบบคือผมไม่ได้เกลียดแกนะเว้ยคือผมสงสารรัสเซลเวสต์บรูกซะด้วยซ้ำไปที่ต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรอย่างนี้แต่ว่าแกไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์แล้วอะแล้วในวันนี้จริงๆอะลูก้าดอนชิกก็เล่นไม่ได้ดีนะครับเพราะลูก้ามีทั้งอาการบาดเจ็บแล้วก็มีทั้งอาการป่วย แต่ผมก็ไม่ได้กำลังจะบอกว่านี่คือข้ออ้างที่ทำให้ลูก้าเล่นห่วยได้นะครับเพราะว่าเกมที่แล้วลูก้าก็มีอาการแบบนี้แหละก็ยังเล่นดีได้เลย คือลูก้าเล่นไม่ดีเองแล้วถามว่าลูก้าฝืนเล่นไหมฝืนก็ฝืนดิก็คุณเลือกตัดสินใจมาเล่นแล้วคุณก็ต้องพร้อมทุกสถานการณ์นึกออกปะวันนี้ที่ชนะได้เลยเนี่ยเป็นเพราะไคลี่เออร์วิงมาระเบิดบังไคระเบิดฟอร์มช่วงครึ่งหลังครับที่ทำให้ชนะได้จริงๆเลยเพราะในตอนแรกเนี่ยถ้าเราดูช่วงครึ่งแรกนะครับตัวไคลี่เออร์วิงเนี่ยมีแค่ 2 แต้มนะครับยิง 6 ลงแค่ 1 ในขณะที่ตัวลูก้ายิง 15 ลงแค่ 5 เนี่ยอันนี้คือฟอร์มห่วยเหมือนกัน กลายเป็นว่าวันนี้ทั้ง 2 ทีมนะครับช่วงครึ่งแรกเนี่ยฟอร์มไม่ดีทั้งคู่ แต่พอเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังอ่ะไคลี่เออร์วิงระเบิดฟอร์มปุ๊บป๊าดขนาดเลบรอนเจมส์ยังต้องแบบว่าโอ้ stop it stop it someone stop ไค ไคลี่เออร์วิงใครก็ได้ช่วยหยุดเออร์วิงหน่อยมันโหดเกินไปแม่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 เลบรอนเจมส์นี่คือจีบไคลี่เออร์วิงมา 2 เกมติดแล้วนะ เกมที่แล้วนี่ก็ชมไคลี่เกมนี้ก็มาอีก แต่ว่าถ้าพูด to be fair นะครับ การที่จะมาชมไคลี่แบบนี้มันก็ไม่ผิด เพราะแม่งโหดจริง ผมเห็นสีหน้าแววตาแล้วผมมีความรู้สึก เฮ้ย นี่มันไคลี่เออร์วิงเวอร์ชันคลีฟแลนด์คาเวเลียร์ปี 2016แบบวะคือแบบความมั่นใจคือปล่อยบอลแต่ละลูกคือแบบ มึงตีมือกูมาดิ มึงตีมือมาดิ ปล่อยลงเหมือนเดิม ยิง 13 ลง 10 โอ้โห แล้วแต่ละลูกมันมีจังหวะลูกยากอะลูก crossover ใส่พีเจทักเกอร์ลูก 3 แต้มยิงไกลอีก จุดเดียวกันกับที่ยิงแสกหน้าเคอรี่แล้วพาทีมได้แชมป์เลยเชี่ยนี่แหละไคลี่เออร์วิงที่ทุกคนปรารถนาที่ทุกคนใฝ่หาที่ทุกคนคิดถึง และใช่ครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไมตอนนี้ถึงมีข่าวแบบหนาหูมากๆเลยครับว่าเลบรอนเจมส์ต้องการที่จะดึงตัวไคลี่เออร์วิงมาอยู่กับเลเกอร์หรือแม้แต่เลบรอนเจมส์จะย้ายไปอยู่กับทีมดัลลัสแมฟเวริกคือตอนนี้มีการพูดกันเยอะมาก เพราะตอนนี้นะครับมีข่าวลือข่าวเล่าอ้างมานะครับว่าเลบรอนเจมส์เนี่ยกำลังบอกให้เลเกอร์เนี่ยพยายามไปทำการเทรดเอาไคลี่เออร์วิงมา แล้วโค้ชที่เลบรอนเจมส์อยากได้นะครับโค้ชที่เลเกอร์กำลังเล็งไว้อยู่ก็คือตัวไทรอนลูโค้ชของทีมคลิปเปอร์นี่แหละโอ้นี่คือการกลับมา reunion อย่างนั้นเหรอคือเปลี่ยนเหมือนกับว่าเอาไคลี่เออร์วิงกับเลบรอนเจมส์มาแล้วเปลี่ยนจากเควินเลิฟมาเป็นแอนโทนีเดวิดอย่างเงี้ยเฮ้ยโหดนะเว้ยแต่ว่าจะมาได้หรือเปล่าเพราะไคลี่เออร์วิงสัญญานะครับกว่าจะหมดกับดัลลัสแมฟเวริกก็อีก 2 ปี ซึ่งในปีหน้าเนี่ย40 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลเกอร์จะเอาเงินมาจากไหนยอมจ่ายภาษีไหมแต่ที่สำคัญก็คือว่าไคลี่เออร์วิงจะไปป่ะไคลี่เออร์วิงก็ดูสนิทกับลูก้าดีมากๆเลยนะครับแล้วพอนักข่าวไปถามนะครับตัวไคลี่เออร์วิงอ่ะว่าเอ้ยกับข่าวที่จะไปอยู่กับเลบรอนเจมส์อ่ะมันเป็นยังไง จริงๆตัวไคลี่เออร์วิงก็ไม่ได้ตอบแย่นะครับตอบแบบแอบให้ความหวังเลยซะด้วยซ้ำไปว่าอุ้ยเลบรอนเจมส์เป็นพี่ชายที่ดีครับเขาเป็นเพื่อนของผม เรามีประวัติร่วมกันอันยาวนานแสนนานมันเป็นประวัติที่ดี แล้วมันก็น่าจะเป็นเรื่องดีที่เราได้มีโอกาสแบบมาเล่นด้วยกัน แต่ว่าองค์ประกอบหลายอย่างระหว่างทางที่เราจะสามารถไปด้วยกันได้อะมันไม่ได้มีแค่ตัวผมกับเลบรอนมันมีหลายอย่างครับเราต้องไปถาม GM เราต้องดูเรื่องของภายในของทีม ต้องถามเจ้าของทีมว่ายังไงอะไรเงี้ยคือมันต้องมีแบบ process หลายอย่าง โดยเฉพาะกับเรื่องของ business decision คือมันไม่ใช่แค่ว่าอยากมาเล่นด้วยกันก็มาเล่นด้วยกันเหมือนบาสตอนเย็นนึกออกป่ะคือมันมีหลายอย่างครับเพราะว่า asset ของนักกีฬาก็คือเวลาในการลงสนาม ซึ่งเวลาในการลงสนามของนักกีฬา มันมีจำกัดโดยเฉพาะกับตัวเลบรอนเจมส์และไคลี่เออร์วิงที่ตอนนี้ก็ไม่ได้อายุน้อยแล้วนะครับดังนั้นการตัดสินใจไปอยู่ร่วมกันแต่ละอันเนี่ยมันแค่ว่าเอ้ยมาเล่นด้วยกันเราจะคว้าแชมป์ไม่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 มันมีปัจจัยหลายอย่างอย่างที่ผมบอกไปอย่างก่อนหน้านี้ก็เรื่องของ legacy ของตัวเองเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของเงินเรื่องของอะไรอีกคือมันมีหลายบทบาทมันมีหลายหลายมิติหลายแง่มุมนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเลบรอนเจมส์มาดัลลัสแมฟเวริกล่ะ <laughs> คือในตอนนี้ดัลลัสแมฟเวริกยังพอมีช่องว่างเหลือนะครับ คือในปีนี้ดัลลัสแมฟเวริกใช้เงินไปทั้งหมด 163 ล้านดอลลาร์สหรัฐยังเหลือพื้นที่ว่างอีกประมาณ 1.6 ล้าน แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปดูตามสัญญาที่มีอยู่ไปถึงปีหน้าเนี่ย Dallas Mavericks จะใช้เงินเกินครับด้วยเพดานของเงินเดือนของลูก้าของไคลี่อะไรอย่างนี้ที่มันเพิ่มมากขึ้น พวกเขาจะใช้เงินเกินประมาณ 1.8 ล้าน ซึ่งถ้าสมมุติว่าเอาเลบรอนเจมส์มาจริงๆนะครับโอ้โหผมบอกเลยครับว่าจ่ายภาษีเนี่ยทะลุครับน่าจะจ่ายมากกว่าทีมฟินิกซ์ซันอีก แต่ว่าก็ต้องดูว่าจะเอาใครออกไปนึกออกป่ะแต่แกนหลัก 3 คนตอนเนี้ยลูก้าไคลี่ไลฟ์ลี่เนี่ย3หน่อเนี่ยยังไงก็อยู่ แต่ว่าเอาจริงนะผมว่ารู้สึกว่า Dallas Mavericks ไม่ต้องเอาเลบรอนเจมส์มาหรอกเผลอๆเนี่ยเล่นแบบนี้ไปด้วยกันอีกสักปีหนึ่งโอ้ยโหดพีเจวอชิงตันเดเนียลกาฟอร์คือเล่นเข้าขานะกับพวกไคลี่เออร์วิงผมว่าเล่นดีเลยแหละ ยังไม่รวมแม็กซี่เคลเบอร์นะครับผมเสียดายวันนี้แม็กซี่เคลเบอร์ที่มีอาการบาดเจ็บไปเนี่ยไม่รู้ว่าอนาคตจะยังไงแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยดีมาก ซึ่งตัวเดนิเอลกาฟอร์ดกับพีเจวอชิงตันวันนี้ได้รับคำชื่นชมจากตัวเจสันคิดโค้ชของทีมด้วยนะครับว่า 2 คนเนี่ยเป็นคนที่มีอารมณ์ร่วมกับเกมดีมาก แล้วเขาไม่จำเป็นจะต้องโค้ชอะไรเลย เพราะ 2 คนเนี่ยตั้งใจเล่นมากๆ โดยเฉพาะเกมป้องกันช่วยได้เยอะมาก คือแบบไม่ต้องพูดเลยรู้สึกโอ้โหมึงทำดีแล้ว มึงทำต่อไปเชื่อในสิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อแต่ว่าตรงนี้ไม่ได้ชมแค่ 2 คนนี้นะครับตัวเจสันคิดบอกว่าคือทุกคนในทีมอ่ะคือแบบนั่นแหละตั้งใจกันแบบพร้อมใจกันมาก ดังนั้นเนี่ยวันนี้เขาแทบจะไม่ได้โค้ชเลยได้แต่ยืนจกกระเป๋าเหมือนดาวินแฮมแล้วก็ยายาเชื่อในสิ่งที่เฮ็ดเชื่อในสิ่งที่เฮ็ด <laughs> นั่นแหละประมาณนี้นะครับเอาพูดถึงดาวินแฮมโอ้โหมันแวบขึ้นมาเลยท่านผู้ชมแวบขึ้นมาเลยเมื่อวานตอน 1:30ครับอยู่ดีมีข่าวครับว่า LA Lakers ตัดสินใจปล่อยดาวินแฮมไป ซึ่งตรงนี้ถึงแม้ว่าร็อบพิลินกานะครับ GM ของทีมจะบอกว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ยากดาวินแฮมทำผลงานได้ดีเอาจริงดาวินแฮมเมื่อเราดูตามสถิติเนี่ยคือชนะมากกว่าแพ้นะครับแต่ว่าน่า แฟนๆนะผมนะเห็นนะแต่ละโพสต์แต่ละอันนะส่วนใหญ่ 70-80% นะรู้สึกยินดีกับการที่ดาวินแฮมไม่อยู่กับทีมเลเกอร์ต่อไปแล้ว แต่บางส่วนก็เหมือนแสดงความเห็นใจว่าแบบให้โอกาสน้อยเกินไปนะครับแล้วทีมมันก็ไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ยอันนั้นก็เป็นส่วนน้อยแต่ว่าส่วนใหญ่บอกโอ้ดีแล้ว มีบางคอมเมนต์บอกว่าน่าจะไปก่อนรอบเพลย์ออฟผมก็แบบเฮ้ยเออโว้โว้โว้ bro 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 ใจเย็นเพื่อน ถ้าสมมุติว่าทีมเลเกอร์ปลดดาวินแฮมก่อนเริ่มเพลย์ออฟเนี่ยจะเอาใครมาคุมครับเพื่อน แต่ไม่ใช่แค่ดาวินแฮมนะครับที่เลเกอร์ปลดนะครับจากรายงานตอนนี้เหมือนกับว่าทางเลเกอร์ปลดทีมงานสตาฟโค้ชออกหมดทุกคนเลย เหมือนจะโละใหม่ออกหมดเลยครับโหเลเกอร์เอาจริงว่ะหรือว่าพวกเขากำลังวางแผนอะไรบางอย่างนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเลบรอนอันนี้ผมพูดตรงๆเลยครับคือผมอ่านมาแล้วก็ดูมาเนี่ยทุกอันนะครับพูดออกมาในทิศทางเดียวกันนะครับว่าเลเกอร์เนี่ยพยายามทำทุกอย่างครับเพื่อให้เลบรอนเจมส์เนี่ยยังคงอยู่กับทีม ตอนนี้เนี่ยเขามีการพูดถึงนะครับโค้ช3คนหลักๆเลยนะครับไมค์บูเดนโฮเซอร์อดีตโค้ชของทีมมิลวอกกี้บัคไทรอนลูนะครับแล้วก็หรือจะเอาโค้ชหน้าใหม่อย่างเจเจริดดิกไปเลยไอ้เจเจริดดิกเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นผู้ช่วยโค้ชไปก่อนดีกว่า เพราะว่าการที่เอาเจเจริดดิกมาเลยเนี่ยประสบการณ์มันยังไม่มีแล้วมาคุมกับเลเกอร์จังหวะนี้คือเลเกอร์มันอยู่ในจังหวะที่รอไม่ได้แล้วนะคือเลบรอนเจมส์ถ้าสมมติต่อสัญญากับเลเกอร์เนี่ยมันไม่ได้การันตีนะครับว่าเลบรอนเจมส์จะสามารถเล่นในฟอร์มนี้ได้อีกอยู่หรือไม่นะครับแล้วแอนโทนีเดวิดเนี่ยจะเจ็บอีกไหม นะครับหรือจะเอาซูเปอร์สตาร์คนที่ 3 มาอีกรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเคยมาอยู่แล้วเคยมาอยู่แล้ว หรือซูเปอร์สตาร์คนที่ 3 นะครับอย่างทางด้านของเทรยังอันเนี้ยเขาก็มีการพูดถึงส่วนดีโจรัสเซลเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าดีโจรัสเซลเนี่ยอาจจะไปอยู่กับสเปอร์ซด้วยซ้ำไปตอนนี้มีข่าวลือนะครับโอ้โหคือแบบมั่วเยอะแยะไปหมดเลย หรือไม่แน่เจมส์ฮาร์เดนอาจจะมาหรือเปล่าคือนักข่าววันนี้ตอนที่แพ้กับดัลลัสเนี่ยเจมส์ฮาร์เดนก็บอกนะครับว่าในตอนนี้ผมขอไม่อยากให้คำสัมภาษณ์เยอะไม่อยากพูดถึงเรื่องอนาคตไม่ค่อยอะไรมากแล้วความรู้สึกของผมนะตอนนี้คือแบบทุกอย่างมันประเดประดัง ภาษาวัยรุ่นต้องใช้คำว่าอะไรแบบทุกอย่างแบบว่ามึงเข้ามามรสุมแบบทั้งอารมณ์ทั้งความคิดทุกอย่างตอนนี้คือคิดเยอะไปหมดเลย ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อ retire เลยไหมล่ะพ่อเฮ้ยแต่เจมส์ฮาร์เดนยังเล่นได้นะผมรู้สึกว่าเจมส์ฮาร์เดนยังเล่นได้ แต่นั่นแหละใครจะมาเป็นโค้ชคนใหม่อ่ะอีกคนนึงนะครับก็คือไทรอนลูนะสามคนเนี่ยที่ผมเห็นหลักๆนะครับที่เขามีการพูดถึงจริง ๆ มีอีกคนนึงนะครับก็คือเคนนี่อาคินสันแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนกับว่าเขาให้เป็นรองลงมา ยังไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่เคนนี่อาคินสันนี่ก็คืออดีตโค้ชนะครับของทีมบรุกลินเน็ตแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยเป็นผู้ช่วยโค้ชของทีม Golden State Warrior นะครับตรงนี้เป็นแบบว่าเป็นเหมือน tier 2แล้วกัน tier 2แล้วกันว่าเลเกอร์จะเอาแต่ว่าหลักๆ ตอนนี้ที่เห็นว่าโฟกัสเนี่ยมีไมค์บูเดนโฮเซอร์นะครับแล้วก็ไทรอนลูเนี่ยคือเบอร์หนึ่งแต่เมื่อนักข่าวไปถามไทรอนลูในวันนี้นะครับว่าจะอยู่กับทีมคลิปเปอร์ต่อไหมเพราะว่าตอนนี้กระแสข่าวมันมาเยอะเหลือเกิน ตัวไทรอนลูก็บอกว่าถ้าให้เลือกได้เขาอยากอยู่คลิปเปอร์นะครับเขาอยากจะอยู่กับคลิปเปอร์ต่อไปเพราะว่าอะไรอะไรก็ดีไปหมด โดยเฉพาะกับเจ้าของทีมอย่างสตีฟบอมเมอร์สตีฟบอมเมอร์เนี่ยดูแลเขาดีมากแล้วก็แบบเจ้าของทีมร่วมคนอื่นๆเนี่ยก็แบบพาเขาไปนู่นไปนี่แบบไปรู้จักสิ่งใหม่ๆ คุยกับเขาทำให้เขาเนี่ยเติบโตขึ้นเหมือนกันมันเป็นสังคมที่ดี ผมก็ไม่รู้ว่าพาไปไหนเหมือนกันอาจจะไปว้าวว้าวว้าว here we go my friend หรืออาจจะพาไปตกปลาแบบเอ้ยเอ้ยปลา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 อย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจไปตกปลาปุ๊บเอ้านั่นเคลย์ทอมสันนี่เอ้าออกทะเลมาเหมือนกัน <laughs> นะสรุปก็คือว่าไทรอนลูบอกว่าเขารู้สึกมีความสุขมาก แล้วเขาก็สนิทกับทั้งเจ้าของทีมทั้ง front office ทีมงานคนต่างๆ ที่อยู่ในทีม LA Clippers ดังนั้นถ้าเลือกได้เขาอยากจะอยู่กับคลิปเปอร์ต่อไป แต่ business ก็คือ business ครับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเรื่องของ business เนี่ยทีม LA Clippers เองก็ยังอยากให้ไทรอนลูอยู่ต่อนะครับ ตัวไทรอนลูบอกว่าเหมือนมีการคุยกันนะครับว่าทีม LA Clippers เนี่ยจะพยายามเซ็นสัญญาให้ไทรอนลูอยู่ต่อไปยาวๆเลยคือเซ็นสัญญาแบบยาว คือไทรอนลูยังเหลือสัญญากับคลิปเปอร์อยู่ประมาณ 2 ปีครับแต่ว่าคลิปเปอร์เนี่ยจะต่อไปเลยเพิ่มอีก 3 ปีเป็น 5 ปี เพิ่มอีก 4 ปีเป็น 6 ปีอะไรอย่างนี้ไปเลยครับเพื่อที่แบบคนอื่นจะได้ไม่ต้องมายุ่งไงเอ้ยอย่ามาจับไทรอนลูของกู ซึ่งไทรอนลูก็บอกโอ้โอ้ผม happy นะและตั้งแต่ที่ผมมาอยู่กับทีมคลิปเปอร์เนี่ยไทรอนลูบอกว่าผมไม่เคยมีความรู้สึกอึดอัดเลย ไม่มี moment ไหนที่ผมรู้สึกแบบรู้สึกไม่ดีกับทีมหรือรู้สึกไม่ดีกับเจ้าของทีมเลย ดังนั้นเนี่ยผมเลยเชื่อว่าไทรอนลูน่าจะไม่ไปเลเกอร์ครับผมเชื่ออย่างนั้นครับเพราะว่าเหมือนเขาเจอบ้านแล้วอะมึงจะให้กูไปอยู่เลเกอร์ที่แม่งแบบมึงพร้อมจะโดนด่าทุกวินาทีอะแค่คือแบบจิบน้ำแรงเกินไปหรือล้วงกระเป๋าคือมึงก็โดนแล้วอะผมว่าผมไม่ต้องอธิบายหรอกผมว่าท่านผู้ชมเข้าใจความรู้สึกว่าผมจะสื่อว่าอะไรเหมือนกับแมนยูอะไรอย่างเงี้ยคือความคาดหวังของแฟนๆมันเยอะมันเครียดนะผมเลยว่าไทรอนลูไม่น่าจะไปแต่คนที่น่าจะมาใจผมนะไมค์บูเดนโฮเซอร์ไมค์บูเดนโฮเซอร์มีประสบการณ์เคยพาทีมคว้าแชมป์นะครับแล้วก็ มีสไตล์การเล่นที่เป็นระบบระเบียบ ซึ่งอาจจะเหมาะกับเลเกอร์ไหม ผมพูดตรงๆนี้เลยครับว่าไม่เหมาะ เลเกอร์เนี่ยไม่ใช่ทีมที่จะเล่นเอาระบบเหมือนกับทางด้านของมิลวอกกี้บัคส์หรือสเปอร์เลเกอร์มันต้องเล่นมั่วๆนำอยู่ 1 แต้มมึงก็ต้องยิง 3 แต้ม ตามหลังอยู่ 1 แต้มมึงก็ต้องยิง 3 แต้ม จังหวะไหนเสี่ยงได้มึงต้องเสี่ยง มึงต้องเล่นให้สนุกเพื่อนเนี่ยคนดูมันชอบ แต่ชนะไหมก็อีกเรื่องนึง อันนี้คือสไตล์เลเกอร์เท่าที่ผ่านมาเท่าที่เห็นมานะครับแต่ถ้าเอาไมค์บูเดนโฮเซอร์มาเนี่ยผมว่าดีผมว่าดีผมว่าดีดีกับทีมดีกับทีม สรุปหันมาทีรอนโดเป็นโค้ช <laughs> มีข่าวเหมือนกันนะครับว่ารอนโดเนี่ยก็มีสิทธิ์ถูกเสนอชื่อมาเป็นโค้ชของเลเกอร์เหมือนกันแต่ผมว่าคงยังไม่หรอกครับ คือตัวเลบรอนเจมส์เนี่ยเคยชมรอนโดนะครับว่าเป็นผู้เล่นที่ฉลาดมาก เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เขารู้สึกว่าเนี่ยถ้าจะเป็นโค้ชเนี่ยเป็นโค้ชระดับสูงได้เลยเป็นโค้ช NBA ได้เลยเลบรอนเจมส์เคยให้คำสัมภาษณ์แบบนี้นะครับแต่ผมมีความรู้สึกว่ารอนโดเองเนี่ยก็คล้ายๆเจเจเรดิกแหละคือต้องเก็บประสบการณ์ต่อไป ซึ่งรอนโดตอนนี้ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะเป็นกำลังเป็นโค้ชบาสเด็กอยู่มั้งครับอันนี้ไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์แต่ว่ายังอย่าเพิ่งเอารอนโดเลยอย่าเพิ่งเอารอนโดเลยด็อกริเวอร์ เฮ้ยแต่ด็อกริเวอร์ล่าสุดดีด็อกริเวอร์เนี่ยรู้สึกว่าออกมาตอบคำถามในเรื่องของแพทริกเบเวอรี่ครับคือก่อนหน้านี้แพทริกเบเวอรี่ไปโยนบาสใส่คนดูนะครับอยู่ข้างสนามแล้วก็มีจังหวะที่แพทริกเบเวอรี่ตอบคำถามนักข่าวหลังจากจบเกมแล้วนักข่าวคนนั้นน่ะเหมือนแบบว่าไม่ได้ติดตามพอดแคสต์ของแพทริกเบเวอรี่ไม่ได้ subscribe แล้วกลายมาแพทริกเบเวอรี่บอกว่าเอ้านี่คุณไม่ได้ติดตามพอดแคสต์ผมเหรอคุณไม่ได้ subscribe เหรองั้นคุณออกไปเลยไปเอาไมค์ออกจากหน้าผมไปเลยไปออกไปจากตรงนี้เลยไปไปไกลเลยเอ้าได้ด้วยเหรอวะแล้วคนนั้นน่ะเขาเป็นโปรดิวเซอร์ของ ESPN คือสำนักข่าวอะไรเลยพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ESPN ก็ของขึ้นเนี่ยวะมึงมาทำอะไรเอามึงคิดว่าเป็นใครวะแพทริกเบเวอรี่พอดแคสต์มึงยิ่งใหญ่มาจากไหนมีข่าวประกาศออกมาเลยนะครับว่า ESPN เนี่ยจะแบนแพทริกเบเวอรี่ทุกช่องทางของ ESPN คือไม่ว่า ESPN จะมีรายการอะไรจะไม่มีการไปสัมภาษณ์จะไม่เชิญมาออกช่องอะไรอย่างนี้เลยคือบอกเอ้าเฮ้ยกลายเป็นสงครามสื่อซะอย่างนั้นซึ่งคอมเมนต์ที่ออกมาบางคนก็บอกว่าอ้าวแล้วไงแพทริกเบเวอรี่เขาก็มีพอดแคสต์ของตัวเองสมัยนี้มันไม่ต้องดู ESPN ก็ได้ใครก็อยากดูแพทริกเบเวอรี่แพทริกเบเวอรี่ก็สัมภาษณ์โอเคบางคนก็บอกว่าเอ้ย ESPN ทำตัวเด็กน้อยไปหรือเปล่ามันก็ต้องแยกกันนะสิ่งที่แพทริกเบเวอรี่ทำอ่ะมันผิดก็จริงแต่ว่าในฐานะของสื่อ ESPN เองก็ต้องเอาแพทริกเบเวอรี่มาคุยเรื่องนี้ไม่ใช่แบนแบบไม่ใช่มาโต้กลับแบบนี้มันดูเป็น personal เกินไปเพราะ ESPN อ่ะมันไม่ใช่ personal ESPN คือองค์กรเป็นนิติบุคคลนึกออกป่ะมันต้องแบบมีวิธีคิดที่อีกแบบนึงแต่กับแพทริกเบเวอรี่ที่พูดแบบนั้นออกไปอ่ะคือเขาเพิ่งแพ้รอบเพย์ออฟมาแล้วเขาเป็นแค่คนแบบคนเดียวอ่ะคิดสมองเดียวอ่ะมันก็เลยแบบตอบแบบผิดพลาดตอบแบบโง่ไปได้อันนี้ก็คือมองในมุมของอีกมุมหนึ่งซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าแพทริกเบเวอรี่ก็รู้ตัวครับว่าเขาเนี่ยทำผิดไปหลังจากที่ไปคุยกับโค้ชด็อกริเวอร์โค้ชด็อกริเวอร์ไปสอนแพทริกเบเวอรี่ครับคือโค้ชด็อกริเวอร์บอกว่าผมเนี่ยได้มีโอกาสไปคุยกับแพทริกเบเวอรี่ผมไม่รู้หรอกนะว่าการสัมภาษณ์อะไรตอนนั้นมันเป็น moment นั้นมันเป็นแบบไหนแต่ว่าหลังจากที่ผมได้ยินข่าวเรื่องนี้มาเนี่ยผมก็เข้าไปคุยกับแพทริกเบเวอรี่เลยแล้วก็บอกแพทริกเบเวอรี่ว่าเฮ้ยเราเป็นนักกีฬาเหมือนตัวผมเหมือนกันผมเป็นโค้ชแพทริกเบเวอรี่เป็นนักกีฬาเราต้องทำในสิ่งที่เราต้องทำเราไม่ใช่ entertainer เราไม่ได้แบบไม่ได้มาขายข่าวเสียไม่ได้แบบมาให้ผู้คนติดตาม เรื่องแบบเรื่องให้สัมภาษณ์เรื่องทะเลาะชาวบ้านอะไรเงี้ยเราไม่ใช่แบบนั้น ถามตัวเองว่าตัวเองอ่ะเป็นอะไร แล้วสิ่งที่ตัวเองทำมันโอเคไหมในฐานะนักกีฬาควรจะเป็นแบบไหนโอ้อันเนี้ยคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าด็อกริเวอร์ก็พูดเข้าท่านะครับอันนี้ขอเสริมอีกนิดนึงด็อกริเวอร์บอกว่าใช่บางครั้งเนี่ยเหล่านักข่าวเนี่ยมันก็มีการทำผิดพลาดกันบ้าง รวมไปถึงตัวแพทริกเบเวอรี่ก็ทำผิดพลาดกันบ้าง แต่ว่าเรา จะมาทะเลาะกันแบบนี้ไม่ได้ ซึ่งผมก็คงไม่ต้องอธิบายเพิ่มว่าทำไมมันถึงทำไม่ได้ ในฐานะของบุคคลสาธารณะ ในฐานะของนักกีฬาอย่างเงี้ยครับก็เป็นการเตือนสติเฉยๆนะครับของด็อกริเวอร์ให้แพทริกเบเวอรี่ได้รู้ว่าตัวเองทำอะไรผิดพลาดไปแล้วคือแพทริกเบเวอรี่มันก็ไม่ใช่เด็กแล้วเว้ยมันโตแล้วเว้ยมันจะ retire มาลำมาล่ออยู่แล้วเนี่ยแพทริกเบเวอรี่ก็เลยออกมาขอโทษนะครับตัวคุณมารินดาอดัมนะครับซึ่งเป็นนักข่าวที่โดนแบบโดนพูดไล่ออกไปนะครับตัวคุณมารินดาอดัมเนี่ยก็ออกมาทวิตเหมือนกันนะครับว่าดิฉันเนี่ยขอขอบคุณทุกแรง support นะคะแรงสนับสนุนที่ได้มาจากช่องทางโลกโซเชียลต่างๆ ซึ่งล่าสุดเนี่ยแพทริกเบเวอรี่ก็ได้โทรมาหาอีฉันแล้ว แล้วก็ได้ทำการขอโทษ ซึ่งอีฉันเนี่ยก็ได้ให้อภัยไป รวมไปถึงองค์กรของบัคส์เองก็โทรมาหาอีฉันเพื่อทำการขอโทษนะคะคืออีฉันเนี่ยอยู่ในวงการข่าวมา 40 ปีค่ะ แล้วก็รู้ว่าความเมตตากรุณาการรู้จักให้อภัยการแบบนึกออกป่ะหมายถึงว่าแบบเห็นใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยมักจะชนะเสมอ ก็เหมือนประมาณว่าแบบก็เข้าใจแพทริกเบเวอรี่นะคะก็พร้อมให้อภัยกับ emotional ที่มันเกิดขึ้นนะคะคือแพทริกเบเวอรี่มันน่าจะแบบใส่เต็มกับบัคส์เหมือนกันนะเพราะว่าความหวังของบัคส์ปีเนี่ยมันสูงแล้วแพทริกเบเวอรี่ก่อนหน้านี้ทำผลงานดีไงแล้วมาแพ้แบบเนี้ยมันก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับอันนี้คือความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นนี่คือเหตุการณ์นะแต่อีกหนึ่งทีมนะครับตอนนี้ที่ต้องบอกว่าเริ่มที่จะมีปฏิบัติการขึ้นมาเลยก็คือซิกเซอร์ครับซิกเซอร์ตอนนี้มีข่าวออกมาครับว่าต้องการที่จะดึงตัวจิมมี่บัตเลอร์กลับเข้าสู่ทีมเฮ้ยจริงปะเนี่ยตอนนี้มีการรายงานมานะครับว่าต้องการ reunion เอาจิมมี่บัตเลอร์กลับเข้ามาในทีม เพราะว่าสัญญาของโทเบสแฮร์ริสเนี่ยกำลังจะหมดลง 2 คนเนี้ยมันไม่ถูกกันใช่ไหมโทเบสแฮร์ริสออกไปปุ๊บจิมมี่บัตเลอร์มาละมาอยู่กับเอ็มบีนะเราอยากได้นายเสมอนะ ตอนนั้นเราก็อยากได้นายอะแต่ว่าสถานการณ์มันไม่พร้อมอะเพื่อนแต่ตอนนี้ทุกอย่างมันโอเคแล้วว่ะมาดิมาดิเพื่อนบวกกับทางฝั่งของไมมี่ฮีทตอนนี้ก็มีข่าวเหมือนกันครับว่าจิมมี่บัตเลอร์กับไมมี่ฮีทเนี่ยยังคุยเรื่องของธุรกิจไม่ลงตัว เพราะจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยอยากได้แบบสัญญาแบบ extension ดิคือต่อสัญญากันแบบยาวๆ แต่ไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะเหมือน 3 ปี 162 ล้านเหรียญมั้งคือตกปีแล้วประมาณ 50 ล้านเหรียญน่ะซึ่งไมมี่ฮีทก็แบบ ใจเย็นก่อนเพื่อนจิมมี่บัตเลอร์ฉันเข้าใจนะว่าจิมมี่เพลย์ออฟเนี่ยมันเป็นอะไรที่ชูโรงพวกเรา แต่สำหรับไมมี่ฮีทแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยสนใจ individual player หมายถึงว่าไม่ค่อยสนใจผู้เล่นคนใดคนหนึ่งให้พิเศษเกินไป เพราะจุดเด่นของไมมี่ฮีทคือ Heat Culture เราต้องการสร้างวัฒนธรรมให้ผู้เล่นทุกคนน่ะมันแข็งแกร่งขึ้นมาและชนะกันเป็นทีม ซึ่งการที่จิมมี่บัตเลอร์มายืนยันขอแบบนี้เนี่ยมันก็เลยแบบไม่ค่อยลงตัวกันเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าจิมมี่บัตเลอร์ไม่อยู่กับฮีทจะไปอยู่กับซิกเซอร์ผมว่าจิมมี่บัตเลอร์ก็คงไม่อยากไปอ่ะนึกออกปะมันเหมือนแบบมึงเคยทิ้งกูนะเว้ยแล้วทีนี้พอมึงไม่ชนะมึงค่อยมาเห็นค่ากูอย่างเงี้ยผมว่าจิมมี่บัตเลอร์ไม่ควรไปซิกเซอร์ว่ะควรไปเลเกอร์มากกว่า จิมมี่บัตเลอร์นะ ผมบอกเลยนะ ถ้ามาเลเกอร์นะ โคตรมัน จริง ไม่ใช่มันในแง่ของการเล่นนะครับ ข่าวมึงมานี่จิมมี่บัตเลอร์วันนี้ทาสีเล็บสี่สีอยู่ที่นิ้ว <laughs> ข่าวอ่ะนิดๆหน่อยๆอ่ะมาหมดอ่ะเชื่อผมดิเหมาะแล้วจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยอาจจะไม่ใช่คนหาแสงนะ แต่ว่าเวลาปล่อยแบบมาแต่ละดอกเนี่ยแบบทำทรงผม emo อย่างเงี้ยพูดจาแต่ละอันอย่างเงี้ยคือแบบมันมีความเป็นซูเปอร์สตาร์มันมีความเป็นดารา และนี่คือจิมมี่บัตเลอร์ครับ เดี๋ยวสิ วันนี้ดัลลัสแข่งนี่หว่าทำไมเราไม่ค่อยพูดถึงเรื่องดัลลัสแมฟเวริกเลยวะ <laughs> มันมีข่าวดัลลัสไหมขอเพิ่มนิดหน่อยอ๋อสุดท้ายครับ นักข่าวไปถามตัวลูก้าดอนชิชว่ารู้สึกอย่างไรที่ได้รับชัยชนะในวันนี้ ตัวลูก้าพูดสั้นๆ ครับว่าผมแม่งโคตรเหนื่อยเลยครับ ผมอยากไปพักมากเลยไปนะครับ แล้วเดินออกไปเลย คือลูก้าอย่างที่บอกครับ มีทั้งอาการเจ็บเข่าแล้วก็มีทั้งอาการป่วยนะครับ ก็เลยแบบไม่ไหวแล้ว รู้สึกยินดีมากเลยที่ไคลี่เออร์วิงแบกทีมได้แต่กูเนี่ยก็ไม่ไหวแล้วอ่ะจบเท่านี้ครับข่าวดัลลัส